สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Engtalk Engtold กันอีกแล้วนะคะ แน่นอนค่ะว่าเจอกับ Engtalk Engtold เนี่ยต้องมีความรู้มาฝากกันแน่นอน ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็ไป follow อ่า TikTok Instagram นะคะ ชื่อว่า Engtalk Engtold เหมือนกันทุกช่องทางเลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาให้ความรู้เรื่อง เรื่องอะไรเอ่ย ให้ทุกคนเนี่ยเดามาใต้คอมเมนต์ดีกว่าเนาะว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไร อย่าเพิ่งกดข้ามนะคะ ค่ะก็ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็เริ่มกันเลยแล้วกันเนาะวันนี้นะคะเราก็เราก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง อืม เรื่องอะไรเอ่ย อ่า ไปดีกว่านะคะ ก็วันนี้ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง asking for help หรือว่าการขอความช่วยเหลือนั่นเอง อ่า สมมุติว่าเราเนี่ยอยากให้ อยากให้ เอ่อ เขาให้ให้คนอื่นเนี่ยมา มา มาช่วยเหลือเรา หรือเราต้องการขอความช่วยเหลือ เราจะพูดเป็นประโยคภาษาอังกฤษว่ายังไง ก็วันนี้ไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ อันดับ อันแรกนะคะก็จะเป็นการขอความช่วยเหลือโดยการใช้ can นั่นเอง อ่า เนี่ยนะคะประโยคซ้ายมือก็ can you help me Can you help me น่าจะได้ยินกันบ่อยๆนะคะ Can you help me ก็คุณสามารถช่วยฉันได้ไหม ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ประโยคด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็น Can you do me a favor please Can do you me Can you do me a favor please ก็คุณสามารถช่วยฉันสักนิดได้ไหมนะคะ ค่ะ ต่อไปเนาะก็จะเป็น could นะคะ การขอความช่วยเหลือโดยการใช้ could นั่นเอง อ่า ประโยคซ้ายมือจะเป็นเหมือนเดิมนะคะ คล้ายๆเมื่อกี้เลย แต่ว่าเป็น could you help me Could you help me อ่า คุณสามารถช่วยฉันได้ไหม แล้วประโยคขวามือนะคะจะเป็น Could you please help me out with Could you please help me out with นะคะ คุณพอจะช่วยฉันเกี่ยวกับจุดๆๆเนี่ยได้ไหม อาจจะเป็นปัญหาเราหรือว่าอะไรสักอย่างนะคะ ก็อ่าทวนกันก่อนก็จะมีตัวอย่างในการใช้ could เนาะก็จะเป็น could you help me แล้วก็อันที่สองเนาะจะเป็น could you could you please help me out with Could you please help me out with นั่นเอง ค่ะต่อไปก็จะเป็นการขอความช่วยเหลือโดยการใช้ would ก็จะมีนี่คล้ายๆเมื่อกี้เลยก็จะเป็น would you help me ก็จะแปลว่าคุณยินดีที่จะช่วยฉันไหมประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็น Would you help me? อ่า ต่อไปนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งก็จะคือก็จะเป็น Would you mind helping me? Would you mind Would you mind helping me? อ่า ก็จะคุณพอจะช่วยฉันได้ไหม ประโยคนี้นะคะ ประโยค Would you mind helping me เนี่ย ก็จะมีใช้ในกรณีที่เราเนี่ยเกรงใจเขามากๆนะคะ ก็จะมีความสุภาพขึ้นมามากๆเลย เรียนมาถึง อ่า เรียนมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ย เราต้อง ต้องมีคนสงสัยแน่นอนเลยว่า การใช้ can could would เนี่ย แตกต่างกันยังไง เพราะว่าความหมายก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าใช้ต่างกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ไปดูกันเลยว่ามันต่างกันยังไงเนาะ นี่นะคะก็จะเป็นเส้นนะคะ ก็อันเนี้ยจะมีความสุภาพมาก ส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็นเส้นของความสุภาพลงมาหน่อย อ่า ข้อแรกเลยเนี่ย ก็คือ Would you mind helping me? ก็คือประโยคนี้นะคะ ก็คือจะสุภาพมาก สุภาพที่สุดใน ห้า ประโยคนี้เลย อ่า สุภาพลงมาหน่อยเนี่ย ก็จะเป็น Could you help me? อ่า แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสุภาพรองมาจาก Could you help me? ก็จะเป็น Would you help me? เนี่ย นะคะ แล้วก็รองลงมาอีกนะคะ จะเป็น Will you help me? แล้วก็สุภาพน้อยที่สุดเลยเนี่ย ใน ห้า ประโยคเนี้ยนะคะ ก็จะเป็น Can you help me? อ่า เราจะใช้ประโยคไหนเนี่ย เราต้องดูบริบทด้วยนะคะ ว่าเราเนี่ยพูดกับคนที่เราสนิทไหม ถ้าเกิดว่าสนิทเนี่ย หรือว่ารู้พอจะรู้จักกัน เราก็ใช้คำว่า Can you help me ได้นะ Can you help me? อ่า แต่ถ้าเราเพิ่งอาจจะเพิ่งเจอกัน แล้วเราไม่รู้จักเขาเนี่ย เราก็จะไปขอความช่วยเหลือไง แต่เราก็ ก็จะมีความเกรงใจหน่อย เพราะเราไม่รู้จักเขาใช่ไหม แล้วก็จะอาจจะใช้ประโยค Would you mind helping me? Would you mind helping me? อ่า เพราะประโยคเนี่ยก็จะมีความสุภาพมากๆเลยเนาะ อ่า เรียนต่อไปเนาะ เราก็จะมาทบทวนความรู้กันหน่อย อ่า เพิ่งสอนไปเมื่อกี้เลย นี่ นี่ แล้วก็เส้นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น อ่า ให้เรียงละกันว่าประโยคไหนเนี่ยมีความสุภาพมาก หรือว่าประโยคไหนมีความสุภาพน้อยที่สุดเลย อันดับแรกเลยเราก็จะมาดูประโยคที่มีความสุภาพน้อยที่สุด สุภาพน้อยที่สุดเราก็จะใส่ตรงช่องด้านล่างเนาะ นี่ less polite นี่ก็จะเป็น more polite อ่า ให้เวลาคิดนิดหน่อยดีกว่าว่าประโยคไหนจะมีความสุภาพน้อยที่สุดเลย อ่า ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า ประโยคที่มีความสุภาพน้อยที่สุดก็คือจะเป็นประโยคนี้นะคะ นี่ Can you help me? นั่นเอง Can you help me อ่าอย่าลืมใส่ question mark ด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสุภาพขึ้นมาจาก Can you help me เนี่ยจะเป็นอะไร อ่าคิดติ๊กตอกติ๊กตอกอ่า ก็จะเป็นประโยคนี้เลย Would you help me? Would you help me? แล้วก็ question mark นะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นประโยคที่สุภาพขึ้นมาอีกหน่อย สุภาพมากกว่าอ่าประโยคที่ว่า Would you help me? อาเป็นอะไร เป็นอะไรเอ่ย อาก็จะเป็น Could you help me นั่นเอง Could you help me? อาขอขออภัยในตัวหนังสือด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือจะมีความสุภาพที่สุดเลยจากสี่ประโยคนี้ก็จะเป็น Would you mind helping me? อาอาประโยคที่สุภาพที่สุดก็จะเป็น นี่ Would you mind helping me? อาแล้วก็สุภาพลงมาหน่อยเนี่ยก็จะเป็น Could you help me? อาแล้วก็สุภาพรองมาอีกก็จะมี Would you help me? แล้วก็ประสุดท้ายเนี่ยไม่ค่อยสุภาพเท่าไรเนาะก็จะเป็น Can you help me? นั่นเองอาต่อไปเนาะเราก็จะมีประโยคเพิ่มเติมนะคะก็คือการขอความช่วยเหลือเหมือนกันแต่ว่าสามารถพูดได้ พูดได้อีกหลาย ๆ แบบเลย แล้วก็ยกตัวอย่างมาให้ดูวันนี้เนาะก็จะมีประโยคด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นอ่า Can you give me a hand for a minute? Can you give me a hand for a minute? อาก็จะแปลได้ว่า คุณสามารถช่วยฉันสักพักได้ไหมไม่ไม่ได้ ไม่ได้แปลว่าเราเนี่ยต้องการมือแบบว่าเอามือเขามาอย่างงี้นะ แต่เราต้องการให้เขาแบบว่าเข้ามาช่วยเหลือเรานั่นเองนะคะ ก็จะพูดได้ว่า Can you give me a hand for a minute? อย่างเงี้ย ก็พูดได้นะคะ แล้วก็ประโยคทางขวามือก็จะเป็น Could you lend me a hand? Could you lend me a hand? ก็คือคุณพอจะให้ฉันยืมตัวหน่อยได้ไหม ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ต่อไปอาก็จะมีประโยคเพิ่มเติมอีกนะคะ ก็ประโยคแรกก็คือ Please help me with อ่า จุดๆๆอะไรก็ว่าไป ช่วยฉัน อ่า โปรดช่วยฉันในเรื่องจุดๆๆอาแล้วก็ประโยคที่สองนะคะจะเป็น Do you have any free time on จุดๆๆ Do you have any free time on จุดๆๆคุณมีเวลาว่างที่จะจุดๆๆได้ไหมอาก็ประโยคที่สามนะคะ Do you know anything about จุดๆๆ Do you know anything about จุดๆๆนะ คุณรู้อะไรเกี่ยวกับจุดๆหรือเปล่าอาแล้วก็ประโยคสุดท้ายนะคะจะเป็น If you don't mind, I really need your help with อ่า If you don't mind, I really need your help with จุดๆๆหากคุณไม่ว่าอะไรเนี่ย คุณพอจะให้ ฉันพอจะให้คุณช่วยในเรื่องจุดๆได้ไหมอ่า อ่า มาทวนกันอีกรอบนึงนะ ก็จะเป็น อันแรก Please help me with จุดๆๆอันที่สอง Do you have any free time on จุดๆๆแล้วก็ Do you know anything about จุดๆๆแล้วก็ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ จะเป็น If you don't mind, I really need your help with จุดๆๆอ่า เป็นไง เราได้ความรู้ไปเยอะมากๆเลยนะคะวันนี้ ก็ค่ะ วันนี้นะคะก็จบลงแล้วเนาะกับการให้ความรู้เกี่ยวกับ asking for help หรือว่าการขอความช่วยเหลือนั่นเอง หวังว่าทุกคนเนี่ยจะนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ Engtalk Engtold ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กด Follow กดไลค์ Instagram แล้วก็ในช่อง TikTok ด้วยนะคะสำหรับวันนี้อ่าขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย